ชาเขียวเย็น25อันนี้ฮอกไกโดบุ brown sugar นะคะ
ยอดทอนลูกค้า30 บาท มาครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ร้านพี่อ้อยนะครับ coffee cha cafe นะ
ร้านเจ๊อ้อย
ร้านเจ๊อ้อย อยู่กับบรรยากาศช่วงกลางวันนะครับวันนี้ เมื่อกี้พี่อ้อยทำเป็นชาเขียวเนาะ
ชาเขียวเย็น
อันนี้ต่อด้วย นมสด
ฮอกไกโด
อ๋อนมฮอกไกโด
พี่ก๊อฟต้องเรียกนมฮอกไกโดนะเห็นหลายคนหลงไปนมสดกับพี่ก๊อฟแล้วนะ
เอาเหรอ <laughs> ต้องเรียกนมฮอกไกโดนะครับไม่ผมเห็นสีผมนึกว่านมสดนะ ฮอกไกโด brown sugar นะครับกี่แก้วพี่อ้อย
แก้วหนึ่งค่ะ
แก้วหนึ่งนะครับ
ค่ะลูกเพจพี่อ้อยเรียกไม่ถูกแล้ว
เขาเรียกตามผมเหรอ
ใช่บางคนก็มาถามพี่อ้อยว่าพี่อ้อยมีผงนมสดไหม
<laughs>
นมสดเฉยๆพี่อ้อยก็บอกว่านมฮอกไกโด
นี่หอมๆเลยนะครับ นมฮอกไกโด บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้นะฮะ ขาเรียงคิวพี่อ้อยมาแล้วนะครับ
หอมชาเขียวยังไม่หายเลย
เดี๋ยวให้พี่อ้อยเติมบุกมุกก่อนนะครับ บุกมุกหมด แสดงว่าเมื่อเช้านี่ขาย
ขายได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆเนาะ ต้องเติมใหม่แล้วนะครับ
แต่ว่าตากล้องไม่ใช่เรื่อยๆนะคะ
<laughs> นี่ แบบนี้พี่อ้อยก็เติมเรื่อยๆนะครับแต่พี่อ้อยจะเอาออกมาทีละน้อยๆพี่อ้อยเหมือนมีความเชื่อว่า ถ้าไม่อยากให้กลิ่นมันออกเนาะ
ใช่
ก็จะเติมทีละน้อยๆขยันทำขายนะครับแล้วก็ขยันเติม
บางทีก็งงตัวเองอะ
ทำไมไม่เติมเยอะๆใช่ไหม ตัวกลิ่นมันออก วาซาน
แม่นบอก
แมน นี่ ฮอกไกโด brown sugar เสร็จแล้วนะครับแก้วละ35 บาท ปีหน้านะครับ40 บาทนะฮะถ้ามีบุกมุก ปีนี้พี่อ้อย จัดฟรีโปรโมชั่นนะครับฟรีบุกมุกไปเลย
แม่ตัวนี้มันถ้ามันมี คือคิดราคามีบุกอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบว่าเมนูอื่น25 บาทอะที่พี่อ้อยขาย25 บาทอะ ถ้าเอาบุกมุกเพิ่มอะต้องมีเพิ่มราคาตัวนั้นอะ
อ๋ออย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แก้ไขใหม่นะครับผมอธิบายผิดนะครับปกติมันมีบุกมุกอยู่แล้วนะครับในเมนูนี้
ตากล้องพูดไปเองตลอด
35 <laughs> เดี๋ยวไปส่งของครับ
บาซูก้าด้วยไหม
ไม่นะครับ เมนูต่อไปนะครับนมสด เย็นเนาะใส่บุกมุกนะครับ เมนูนี้ เด็กๆจะชอบทานนะครับรวมทั้งผมด้วยแหละ ผมว่ามันอร่อยดีนะครับกลมๆดี
เด็กจะชอบ
<laughs> จริงๆวันนี้ผมเกือบไม่ได้มาถ่ายนะพี่อ้อย ด้วยแบตไงแบตมันหมดอีกแล้วนะครับ
พี่อ้อยนึกว่าด้วยความขี้เกียจ
มีส่วนนะครับ
ทุกคนต้องช่วยกัน
อากาศมันหนาวช่วงนี้ ตอนเช้าๆจะไม่ก็ได้เห็นผมมาแล้วนะครับ <laughs> นอนไม่ตื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ FC ขยี้ช่วยเดี๋ยว
<laughs> หนาวจริงๆนะ ตอนเช้าๆนี่ผมอาศัยมาช่วงแบบสายๆเที่ยงๆเลย โอ้ทำใส่ตรงนี้เหรอ มัวแต่คุยไม่ได้เอา ให้พี่ๆดูเลยว่าพี่อ้อย เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ใส่ไอความร้อนใช่ไหม อุ่นนะฮะ
เอาไปอุ่นค่ะเรียกว่าเอาไป
ไม่ที่พี่อ้อยเรียกภาษาทำกาแฟเขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรนี่แหละ มัน
เขาเรียกว่าอะไรคะ
มีคลิปหนึ่งอยู่ที่พี่อ้อยบอกเขาเรียกว่าซูวีอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้
พี่อ้อยก็ลืม
<laughs>
พี่อ้อยก็ลืมแล้ว
บทจะนึกได้ก็นึกได้ใช่ไหมพี่อ้อย
เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดไม่ออก
ปล่อยผ่านไหมครับพี่ว่า
ลืมจริงๆนะทุกคน
ใครรู้นะครับคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ การใช้แท่งอันนี้เข้าไปอุ่นในนมสดเขาเรียกว่าอะไรครับ
ลืมจริง
พี่อ้อยลืม
ลืมจริงๆตอนนี้
ไม่มีคลิปของเมื่อวานอยู่ที่พี่อ้อยบอกผมก็ลืมไปด้วย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้เสร็จแล้วนะครับดูใกล้ๆเลยนะ
เขาเรียกว่าอะไรทุกคน
นี่
พี่อ้อยไม่แล้วนะพี่อ้อยต้อง
coffee cha cafe นะดูครับ อันนี้25 บาทนะครับเมนูเย็นนะเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ
ชาเขียวปั่นนะ ชาเขียวปั่นบุกมุก
ชาเขียวปั่นใส่บุกมุกนะ ต่อกันเลย โอ้วันนี้ประทับใจอากาศพี่อ้อยลม แล้วก็กลับมาหนาวแล้วนะฮะ หลังจากร้อน
ขอให้หนาวถึงสิ้นปีนะอยากสัมผัสบรรยากาศ หนาวข้ามปี จี่ข้าวกินข้ามปีอะไร นั่นแหละ
พี่อ้อยจะเพิ่มใครข้าวจี่เพิ่มไหมนะร้าน <laughs> จะเอาเวลาไหนไปทำนะ
ถ้าเป็นช่วงนั้นเขาน่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอะส่วนใหญ่
อืม ครับ โอ้ประทับใจกับ พี่อ้อยเปลี่ยนยาง ใหม่จริงๆนะ
ไม่ซื้อ
ไม่ ซึมออกข้างนะ ก็ใช้มานานจริงๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
จนมันบวมจน อะไรล่ะ
ปีหนึ่งนี้ก็จะได้เปลี่ยนประมาณสัก ครั้งหนึ่งสองครั้ง
ครั้งเส้นหนึ่งสองเส้นเนาะ
ใช่ก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าเห็นน้ำมันซึมเนาะ เราก็เปลี่ยนเลย สั่งมาเปลี่ยน
มันมีผลต่อรสชาติด้วยนะครับเท่าที่ผม ไปศึกษานะครับ
ที่ไหน
นี่ใน YouTube ไง ตั้งแต่ถ่ายพี่อ้อยนี่ผมก็เริ่มศึกษาเองด้วยนะครับ หาความรู้ใหม่ๆเขาบอกว่าถ้ามันซึมออกด้านข้างมันจะเสียผลทางด้านรสชาติมันจะทำให้น้ำอ่ะมันเหมือนมันจืดขึ้นนะครับ สำคัญมากนะครับตรงตัวกรอง เนี่ยตรงนี้นะฮะยางอยู่ข้างใน ชาเขียวนะโอ้โหสีสวยจริง
ลูกค้าติดนะคะชาเขียวบุก
ๆบุกมุกก็อร่อยนะครับ
จุบจุบ ตอนนี้พี่ก๊อฟก็ติดนะ
ใช่ครับชอบกินอ่ะ แต่ผมจะกินนู่นเมนูพวกนมเย็นนะครับ นมสดเย็น แล้วก็ชาเขียวเย็นนะที่ผมชอบสั่ง
ค่ะ เพราะใครที่มี brown sugar ซอส brown sugar อยู่แล้วนะคะทำเป็นนมสด brown sugar ก็ได้นะ
อืม
อร่อยเหมือนกัน
มันก็จะเพิ่มกลิ่นขึ้นไปอีกนะสิใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะมันก็จะ
ซอส brown sugar นี่หอม
มีหลายรส
เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้สาม
แก้วนี้ 30 บาทนะครับ หน้าร้านพี่อ้อยนะ เหมือนเดิมครับจัดร้านน่ารักน่ารักครับ
ไปบอกแม่เลย
ท็อปปิ้งคอนเฟกซีเรียล เยลลี่โรนะแล้วก็นี่นมตราหมีอันนี้เป็นตัวตั้งโชว์หน้าร้านนะครับ ตัว จับทำจริงๆอยู่ใต้ชั้นพี่อ้อยนะ <laughs> เท่าที่สังเกต แล้วก็นี่นะครับด้านบน เมนู โซดาน้ำผลไม้ต่างๆนะครับที่เด็กๆชอบนะครับ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโด brown sugar นะครับ ช่วงสายๆระหว่างเที่ยงแบบนี้ เมนูส่วนมากจะเป็นเมนูนี้เนาะพี่อ้อยเนาะ
ถ้ากินกาแฟเวลานี้ก็จะนอนไม่หลับแล้ว
พัสดุมาส่งพี่อ้อยแล้ว เดี๋ยวผมรับให้
ค่ะ
ตอนเช้าๆพี่อ้อยก็จะ เป็นกาแฟนะครับส่วนใหญ่เลย
เล็กกาแฟกาแฟสด ชา ตอนเที่ยงมาก็จะเป็น
เมนูง่ายๆเนาะ
เมนูพวกนม
กิน อาหาร ว่างๆ เขาเรียกว่าอาหารว่าง ไม่เน้นอิ่ม
อาหารทานเล่น
อืม นี่พี่อ้อยก็ได้วิธีการ ปัดข้างแก้วมาใหม่นะครับ เราไม่ต้องไปปัดเยอะเนาะ
ค่ะ
ปัดตุ๊ดๆนิดเดียว แล้วก็ปล่อยไว้เทน้ำลงไปเลยทีนี้ มันก็จะสวย ถ้าเราปัดเยอะมันก็จะเป็นลวดลาย แบบ ยังไงล่ะ ลวดลายเหมือนเสือโคร่งอ่ะ
พี่ก็พูดไปนะ
<laughs> นี่เห็นไหมปัดนิดเดียว มันก็จะสวย
เสร็จแล้วนะจ๊ะแก้วนี้35 บาท
55 บาทนะครับ
ลูกค้าชอบมากนะคะเพราะว่ามันหอมบุกมุก โอ้ยไม่ใช่หอมบราวน์ชูการ์
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ เมนูถัดไปนะครับต่อกันติดๆเลย นม ฮอกไกโดปั่นใช่ไหมพี่อ้อยนะครับ
จ้ะพี่เอิญ ใช่ทั้งหมดนั่นแหละห้าใบน่ะ ใช่ใช่มันมี6 ไร่
ดับเบิลบุกนะคะ
อ๋อที่ตรงที่บ้านนี้ใช่ไหม
ดับเบิลบุก เริ่มบุกมุก โอ้โห แน่นๆเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกแล้วอร่อยจริง
ฉึบมาก คือแบบฉึบมาก
จ้ะจ้ะ แล้วถ้าธนาคารเขาดูอะเขาจะดูยังไงพี่ เวลาเขา จ้ะ แล้วก็โอนเงินให้แม่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบเนอะบางคนเขาก็ชอบแบบไข่ ชอบความหนึบอันนี้ก็จะเป็นความกรุบนะคะ
อุ้ยหอม
อร่อยเหมือนเดิมปั่นกับเย็นปั่นกับเย็น พี่ว่าก็น่าจะบอกปั่นกับเย็น
ก็ถูกแล้วนี่
ปั่นกับเย็น
พ่วงมาทั้งพวง
นี่นะฮะ เมนูปั่นนะครับสวยงามน่าทานมากแบบนี้กี่บาทพี่อ้อย
40 บาทค่ะเพิ่มบุก
40 บาทนะครับ
ย่อยกินขนมเย็นแม่จ้าอ้อย
จ้า
อืม นั่นเลยแล้วตัว11ไร่ก็อยู่ติดกันกับ6ไร่แล้วนะ ใช่ ใช่อยู่ติดกันเลย ไร่กับ3 ล้านเลย วันยังหน่อยนักเรียนเลย
หอมปะ
คนข้างหลังเนี่ยคนโล่อะ หน่อยเรียนว่าตั้งไหนแต่เดียว ไปครั้งละสอง
จำกันบ่ได้เลยตัวนี้
จำอะไรมันยังไงเนี่ยมันสื่อของอันเนี้ย
แม่นครับ ชาเย็น อันนี้มีชาเย็นกับอะไรครับพี่อ้อย
ใช่ นมเย็นค่ะ
นมเย็นด้วยนะครับ โอ้เมนู อากาศดีๆเนาะ
จ้ะ
อากาศดีๆนี่คนก็จะชอบดื่มแบบ เมนูง่ายๆนะครับ ชิลๆไป
หอมๆนะคะหอมเฮลบูบอย
หอมหอมครับ ดูสีสวยมากเลยสีส้มแล้วก็สีชมพู
หอมเฮลบูบอย
พี่อ้อยชินมือแล้วนั่นเนี่ยเพราะว่าหยิบแก้วถูกทางแล้ว ตอนย้ายมุมแก้วใหม่ๆพี่อ้อย
จำทางแก้วได้แล้ว
หลงลืม <laughs> โอ้สีสวยมากครับนมเย็น มีคนอยากได้สูตรนี้อยู่นะพี่อ้อย นมเย็นสูตรนมเย็น เดี๋ยวรอพี่อ้อยชวนทำกันนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าว่างๆเลยแบบว่า ต้องรอพี่อ้อยชวนทำคลิปสอนสูตรนะครับ โอ้สวยงามไปด้วยกัน สองสี พร้อมกับโลโก้ร้านพี่อ้อยเลยนะครับ Coffee Cha Cafe เป็นแก้วแบบสกรีนนะครับขนาด 22 ออนซ์ สองแก้วนี้ 50 บาทนะครับ ใช่ไหมแก้วละ 25 เนาะนี่เย็นนะ
ใช่ค่ะ ชาเย็นกับนมเย็น
นี่
สีสวยนะ
เสร็จแล้วนะครับครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เหมือนตากล้องรีบ
<laughs>
50 บาทจ้า50 บาท
สวัสดีครับ